สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่1บาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อั้น จะมารีวิวนะครับ กับของราคา1บาทที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ กับวันนี้นะครับกับตะขอเกี่ยวของบนรถราคา1บาทนะครับ ก็เวลาที่เรานั่งรถใช่ไหมจ๊ะเบาะข้างหน้าของคนขับนะครับ มันจะมีหมอนใช่ไหมครับไอ้ตรงหมอนเนี่ยมันจะมีร่องตรงคอนะครับ เราก็เอาตรงนี้นะครับ ไปเพิ่มนะครับ เกี่ยวนะครับ มันก็จะเป็นแนวนี้ และก็จะมีที่ให้เรานะครับ ใส่ถุงนะจ๊ะ ก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ texture นะครับ ก็สามารถเกี่ยวได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ดูตามวัสดุนะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นเกรดพลาสติกที่ใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้พูดตรงๆนะ ดูตามเกรดพลาสติกและเนื้องานนะครับ มันก็ดีอยู่ แต่ว่าตัวเนี้ยรับน้ำหนักได้ไม่น่าจะเกิน3โลแน่นอนนะครับ เพราะดูความบางนี่ความบาง แต่พลาสติกก็ถือว่าเกรดดีนะ นี่ดูเกรดดี ดูงานเกรดดีก่อน แต่ดูความบางนั่นนะจ๊ะ นอกจากเกรดพลาสติกแม้เกรดพลาสติกดี แต่คุณดูต้องดูอยู่ ดูความบางจ้ะ ดังนั้นนะครับ ของนะครับโล2โลนะครับ ใส่ได้นะจ๊ะ ใส่ได้แขวนได้นะครับ ก็แต่ว่าถ้าเกิดเกิน3โลเนี่ยไม่แนะนำนะครับ โล2โลเนี่ยกำลังพอดีเนี่ยครับปุ๊บจะมีช่องเอาเนี้ยล่องไปปุ๊บ เกี่ยวตึ๊ดติดนะครับ เป็นช่องนี้ขึ้นมา แล้วก็แขวนลงไปอย่างนี้ โอเคครับ ก็ใช้แล้วก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เพียงแต่ว่ามันนี่ไง มันบางนะครับ ดังนั้นก็ใส่ของเล็กๆน้อยๆครับโลเดียวเนี่ยได้นะครับโล2โลได้อยู่นะครับ เล็กๆน้อยๆถ้ามันแขวนได้นะครับ แล้วก็พื้นที่ก็จะมีอยู่ข้างนี้เรามาดูด้านพื้นที่หน่อย ก็นี่ประมาณเนี่ย1ป้องนิ้วมือตรงนี้นะครับ ก็ใส่เล็กๆน้อยๆได้ครับ ก็เป็นการเพิ่มพื้นที่นะครับ มีที่แขวนเพิ่มขึ้นมาในรถนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจบกันรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครสนใจตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ และก็ซื้อให้ทันช่วงโปรโมชั่นราคา 1 บาทด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ของราคา 1 บาทมันแป๊บๆนะครับ มันอยู่แบบแป๊บเดียวนะครับ บางทีวันหนึ่งอ่ะอยู่ประมาณอะไร3ชั่วโมงก็ไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนอยู่กันแบบโอ้ยเป็นอาทิตย์นะครับ เป็นเดือนนะครับ เดี๋ยวนี้บางทีก็แบบว่าอะไร วันเดียวบางทีก็ครึ่งก็3ชั่วโมงนะครับ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ซื้อให้ได้ถูกจังหวะ1บาทก็ได้นะครับ รอจังหวะนิดนึง เพียงก็รอจังหวะอยู่พักหนึ่งเมื่อกับตัวเนี้ยโอ้รอจนกว่ามันได้ลดราคา1บาทก็เลยซื้อมา โอเคครับเดี๋ยวเจอกันรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าจ้ะ